โตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หวนมาโชว์คือคักแน่นอน สั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ละนา กางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงรีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใจแบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอผมสีเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอผมสีเย็นนอนน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอโอ้พอคุณลูกหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 หัว แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หวนมาโชว์คือคักแน่นอน สั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ละนา โอ้ลืมหัวสิบลืมหัว พี่ไว้ซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใจแบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอผมสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอผมสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวหลอโอ้พอคุณลูกหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 หัว
สวดๆต้อนรับน้องลีน่าและพี่น้องครับ
มาขึ้นมาพี่ล่ะ
โอ้ลูกสาวละอาคนน้อยนะครับของบ้านระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
น้อยก็น้อยโพด
เอาเพิ่งเรียนจบด้วยเนี่ยพ่อเพิ่งได้จบป
อ่า
หก
ปหก
เพิ่งได้จบม หกนะครับสาวม หกนะครับอายุสิบเจ็ดปีพี่น้องครับ
ครับอีหลาเป็นคนจังหวัดใดก็ลูก
เป็นคนจังหวัดยโสธรค่ะ
ครับมาใหญ่อยู่จะยโสธรนะครับเว้าลาวเว้าอีสานก็ได้เดี๋ยวนี้ก็หัดร้องหัดล่ำอยู่พี่น้องจะน้อยกะสิให้ล่ำในเรื่องล่ำเป็นกรล่ำเป็นทำนองขอนแก่น
ครับ ครับ
ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกำลังใจให้กับลูกเพราะว่าอ่ามักในเส้นทางสายนี้แต่ผมก็เรียนจบก็เลยมาขอเดินทางสายนี้ก็พอมังกรหากว่ามันบ่ลำบากมากบ่ลำบากอีหลีก็คิดว่าคงสิยึดเป็นอาชีพ
ครับ ครับ
แต่กันส่งสิลำบากอีหลีก็ยังสิไปบาย
ก็สิเขาไปเป็นไปอยู่เมืองนอกคือเก่า
เอาชื่อว่าจะได้ก่อน
น้องลีน่าจินดาภาครับ
ลีน่า มีชื่อไทยบ่
ซื้อซื้อซื้อไทยเพิ่น
อันเจลิน่าค่ะ
อาเจลีน่าเจลี
อันเจลิน่าเอาซื้ออังกฤษตัวนั้น
อ่ะซื้อไทยพลอยตั้งซื้อบ้างไหนเอาเอาพอตั้ง
จีดาภาน่ะเด้
คัน คันที่เดี๋ยวคันมาอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
เปลี่ยนซื้อดิพ่อ
อยากให้พี่น้องรู้จักจำง่ายสิเป็นไปซื้อไทยเป็นนักร้องพี่น้องอาจจะได้จอแก้ว
โอ
ในอนาคตจ้อเงินก็เป็นไปได้
ครับ
นะครับแล้วที่ตั้งซื้อให้ไหมนะครับ
ฟังได้หรอพ่อ
ตั้งซื้อมันมวนเนาะเอาได้เลยพี่น้องเอา
น้องน้องลีน่า
น้อง น้องบุญมี
โอ้โอ้ยน้องอาจจะเป็นสื่อเก่าแห้งเนาะ
เป็นแต่จำง่ายแท้
พี่น้องที่สงสัยได้พ่อ
สงสัยว่า
เพิ่นเหลียวเบิ่งเอ๊ะฝรั่งนี่ร้องเพลงแนวสี่เป็นไปได้อยู่แต่ว่าฝรั่งรับนี่สิรับได้อีหลีติพ่อ
ลำลำเอาแบบอีสานเฮาลำหยังสิ
เป็นและเป็นก่อนเป็นเป็นหมายถึงว่าเป็นเพลงเป็นอย่างสี่ล่ะครับ
เอาเกินเกินเกินเพื่อให้พี่น้องรู้จักได้อีหลีบ่
เออสิพ่อใดบ่เอาต้องลองฟังเบิ่งในเนาะพ่อเนาะ
เอาอาจารย์ลองลองอันนั่นละ
เออเอาเอาเอาจากก่อนรับหนึ่งก็แล้วกันสนะเอา
เอาไปศูนย์ลงเบิ่ง
เอาลองฟังฝรั่งหน่อยรับพี่น้องสิรับได้บ่เอาลองเบิ่งกันนะ
เสียงสอนอี สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดนอส่งเสียงซอฝากเขา ถึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ
ปา เอา หลงมนต์คนสีซ้อน้องลีน่าธิดาภาครับ ลูกครึ่งสาวไทยเยอรมันเอาฟังพี่น้องมวลซื่นนะครับพี่ครับ
อีละอีอีอ่อนอ่อนลงมนเสียงโซละเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงโซบาดใจจักแม่นผู้ใดเป็นสีสมตามลม อยากเด้และอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นนมตากลม แววแต่เสียงไอ้สีซอฝากลม แววแต่เสียงไอ้สีซอฝากลมอยากพออยากชมก็คือเสียงเพลงพูดลงในตาคนคอยทางลงมนเต็มที่คนคอยทางลงมนเต็มที่คนไทยเต็มที่ก็สอไอส่งมาเหมือนกับฟ้าถึงอาจจะนั่งแต่มาเป็นคือลมบวกคำแมงสองเศร้าไรบ้านก็คือกันนอกพี่เศร้าไรบ้านก็คือกันนอกพี่คนถึงคำนี้กันต่อไอบ่ดังหรือหากครั้งเจ็บเย็นนี้มันอย่าบ่เป็นอันนี้บวกคำสอบานมนมาใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนสอละอ่อนอีอ่อนอี สักสายไล่หาวแท้พี่ สักสายไล่หาวแท้พี่จำเป็นไอ้สีปานกีแต่นอ ก็เอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ่อนละสีซอกล่อมคอ เสียงโซอ่อนยามอนยามหักเสียงโซอ่อนยามอนยามหังมาเป็นฝ่าคำบัญญัติไอ้ายบ่สีฟังแม่พี่สีสมตามลมฟังแม่พี่สีสมตามลมเสียงหัวใจคนที่รอเสียงซอเสียงสี สองสองก็เสียง
สวดสวดให้ลูกสาวนะพี่น้อง ครับอันนี้ก็ของก็หัดร้องหัดเรียนหัดล่ำนะครับผมกสิบ่ได้เก่งปานใดแต่ถากว่าได้ออกสู่หน้าเวทีดูๆได้ลองดูดูก็คงสิอ่าดีขึ้นไปกว่านี้ครับในก็ขอฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ครับ ครับน้องลีน่านะครับพี่น้องอาหารที่อยากติดตามอีหลานติดตามทางแฟนเพจหรือทาง TikTok ได้เพจยังอีหลานมีเพจปะ
เป็น เฟซบุ๊กค่ะ
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กนะครับ
ลีน่าจิดาภาพรสวรรค์ค่ะ
นะครับฝากนะพี่น้องเด้ออ่ะ
ครับให้กำลังใจคนรุ่นใหม่เพื่อได้สืบสานอ่าศิลปะวัฒนธรรมบ้านของเฮาเอาไว้นะครับ
อ่ะ ครับอ่ะอีหลาเข้าไปแต่งตัวเพื่อสมาฟอนมาล่ำสอดแจ้งพี่น้องฟัง
อ่าสวัสดีเรื่องเธอน้อง
ลาพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ
อ่ะอีหลาแบบเธอน้ำอายก้อนนั่นนั่น ลีน่าลีน่า
ลีน่า
แบบเธอน้ำอายก้อนนั่นลูก